สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาอัปเดตเกมนี้ทุกคนนะเป็นเกมเลี้ยงแมวนั่นเองทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับจะเป็นยังไงกันบ้างในส่วนของการหารายได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้นะตอนนี้ก็ผมก็ได้ทำการสร้างรายได้ไปแล้วนะครับผมประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้เราจะมาอยู่ในส่วนของเกม Idle Kitty House นั่นเองนะครับผมนะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเลี้ยงแมวนั่นเองนะครับก็สายสาวกของการเลี้ยงแมวนะก็เหมาะกับการหาแอปดีๆที่เกี่ยวกับการเลี้ยงแมวนะครับเอาไว้เนาะก็แอปนี้นะครับสามารถที่สร้างรายได้ไปด้วยนับกับการเลี้ยงแมวของเราเป็นคอนโดของแมวนั่นเองนะครับผมนะซึ่งนะวิธีการหาเงินของเขานะตอนแรกผมก็มั่วอยู่นะมันซับซ้อนมีหลายเมนูแล้วก็เออประมาณซับซ้อนแหละนะแต่ว่าพอหลังๆมาเนี่ยเออก็ได้จับใจความได้ว่าเออวิธีไหนบ้างที่เราจะได้เหรียญเอาไว้ไปถอนเงินจริงๆนะมีวิธีไหนบ้างก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะสำหรับคนที่เล่นไปงงๆไปผมเชื่อว่ามีหลายคนแหละที่งงกับแอปนี้อยู่นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไป ชำแหละเกี่ยวกับแอปนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า Idle Kitty House นั่นเองนะเป็นบ้านของแมวเนาะก็มันมีคอนโดแบบนี้ทุกคนนะถ้าหากว่าใครเคยเล่นมาเนาะก็จะงงอยู่ว่าเออมันทำอะไรยังไงเนี่ยเออมันทำไมมีหลายชั้นน่ะแล้วมันสร้างรายได้ยังไงอ่ะอ่ะก็คือการหารายได้จากแอปพลิเคชัน Idle Kitty House นะก็คือมาจากการที่เราสะสมในส่วนของเหรียญตรงนี้ทุกคนได้เหรียญสีทองหรือสีเหลืองนั่นเองนะเอาไว้ไปทำการแลกจากจากเมนูนี้นะก็คือเมนู withdraw ตรงนี้นะครับซึ่งการแลกของเขานะครับสามารถแลกได้ขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทเองนะแล้วก็สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทผ่านเข้าสู่ True Money Wallet นะครับตรงนี้นะก็เหลือประมาณ สามพัน คะแนนผมก็จะถอนได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วผมยังไม่เคยถอนนะจากแอปนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นคลิปที่สองนะที่ทำคลิปเกี่ยวกับแอปนี้นะคลิปแรกก็เกี่ยวกับสอนการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็แนะนำเมนูต่างๆนะตอนนั้นก็แนะนำไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่เพราะว่ายังงงอยู่นะวันนี้ก็เลยนะครับมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็สิ่งที่เราจะหาคะแนนตรงนี้ได้นะครับก็มาจากการที่เราทำภารกิจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจของรายวันแล้วก็ภารกิจตลอดชีพนะครับภารกิจรายวันก็จะมีแค่สามภารกิจเองภารกิจแรกก็คือการที่เราหมุนสปินสิบห้าครั้งด้วยกันจะได้ยี่สิบเหรียญด้วยกันแล้วก็ดูวิดีโอสิบห้าวิดีโอจะได้อยู่ที่ยี่สิบเหรียญแล้วก็ unlock สาม floor นะจะได้อยู่ที่ยี่สิบเหรียญด้วยกัน unlock สาม floor ก็ประมาณว่านี่ทุกคนนะสาม floor นะ อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ตามนี้นะก็กดตรงนี้ไปปั๊บนะ floor แรกนะ floor นี้ก็ congratulation นะอันนี้ floor แรกนะซึ่งเมื่อเรา unlock floor ไปนะเราก็จะได้รางวัลก็คือสามสิบห้าเหรียญสามเพชรแล้วก็สองอาอาหารแมวนะซึ่งเราก็แนะนำให้เรากดดูวิดีโอเพราะว่าเราจะได้คูณสามไปด้วยนะเหรียญมันหายากแนะนำให้เรากดดูวิดีโอไปนะผมจะกดวิดีโอดูวิดีโอไปนะครับก็จะได้คูณสามไปตอนนี้มีอยู่ที่ เจ็ดพัน สามพัน เอ้ย สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าเหรียญด้วยกันก็จะกลายเป็นเดี๋ยวเรามาดูกันนะจะกลายเป็นเท่าไหร่กันนะครับ โอเคทุกคนนะก็ได้รับเหรียญไปเรียบร้อยแล้วอ่ะมันค้างอยู่ทุกคนในส่วนของโหลดนะเดี๋ยวผมจะออกใหม่แล้วกันนะมันค้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าเกมใหม่นะ Kitty อ่า Idle Kitty House เนาะผมมีหลายแอปมากทุกคนนะบางคนก็มาถามว่าเออแอป Spin นี้มันอ่าถอนกันยังไงก็เลยอยากให้ทุกคนถ้าใครจะติดต่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับก็ให้พิมพ์ชื่อแอปด้วยนะไม่งั้นก็จะมั่วหน่อยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อตึกอ่าไปซื้อชั้นต่อไปแล้วกันนะครับตรงนี้นะโอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาทำการซื้อในส่วนชั้นต่อไปเลยกดปั๊บเลยนะครับอ่าได้มาอีกชั้นหนึ่งนะเหมือนเดิมเลยนะครับชั้นนี้ก็ทำการกดดูวิดีโอไปเลยนะครับคูณสามไปเลยนะครับ โอเคหลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบแล้วก็ได้รับเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราจะซื้ออีกชั้นหนึ่งเพราะว่าจะทำภารกิจรายวันให้สำเร็จตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ดูวิดีโอแบบเมื่อกี้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะก็กดปิดวิดีโอไปเลยนะครับแล้วก็อ่ะนี่ทุกคนนั้นได้รับมาแล้วทุกคนนะแล้วก็ไปนี่ทุกคนนะรับภารกิจนี่ทุกคนนะก็ ซึ่งเราก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับก็จะได้อีกยี่สิบเหรียญด้วยการกดดูวิดีโอก็จะได้อีกยี่สิบเหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไม่รับอีกนะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวเราไปทำภารกิจอื่นต่อคือการ watch วิดีโอสิบห้าครั้งแล้วก็ lucky draw นะ lucky draw ก็คือจะอยู่ตรงนี้ทุกคนนะให้เราไปหมุนสปินตรงนี้สิบห้าครั้งซึ่งแต่ละครั้งก็ต้องดูวิดีโอด้วยนะครับซึ่งการหมุนสปินนี้ก็จะได้รับในส่วนของเหรียญแล้วก็จะได้รับในส่วนของเพชรแล้วก็เป็นเวลาตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ต่อมาคือ Lucky Box นะครับอันนี้คือการเปิดหีบสมบัติอันนี้ไม่เกี่ยวกับภารกิจเนาะแต่ถ้าเรามาเปิดเราก็จะได้รับเหรียญถ้าเราไม่เปิดก็ไม่ได้รับอะไรตรงนี้ก็ไม่ได้อะไรเลยตรงนี้นะครับผมนะส่วนข้างล่างนี้คือเป็นเกี่ยวกับ income ของตึกของเราหรือชั้นของเรานะที่ ทำรายได้ได้นั่นเองทุกคนนะอันนี้นะครับเป็นชั้นต่างๆเนาะอันนี้ก็เกี่ยวกับการหาเหรียญเพิ่มนะที่เมนูร้านค้าหรือเมนู shop นะซึ่งการที่เราจะรับเหรียญตรงนี้นะต่อวันก็จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญเพราะว่าครั้งละสิบเหรียญสิบสองครั้งก็เอาสิบคูณด้วยสิบสองก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะเพชรก็เหมือนกันนะครับก็จะได้แปดคูณสิบสองก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยเท่าไหร่หนึ่งร้อยหกหรือเปล่า <laughs> แปดคูณสิบเป็นแปดสิบ แปดเป็นแปดสิบแปด แปด สอง เก้าสิบหกอ่ะเก้าสิบหกเหรียญด้วยกันเก้าสิบหกเพชรด้วยกันนะครับตรงนี้นะอ่าก็ประมาณนี้ในส่วนของการหาเหรียญเนาะซึ่งอีกวิธีหนึ่งแหละมันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะหาเหรียญได้นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะพาไปนะอันนี้คือการ unlock tower นะตอนนี้ยังไม่เสร็จนะก็คือต้องซื้อให้หมดก่อนนะสิบสองชั้นด้วยกันเราถึงจะ unlock ไปที่ tower B ได้หรือตึกตึก B นั่นเองนะส่วนอันนี้คือเกี่ยวกับรายละเอียด static หรือสถิติต่างๆนะ income นะครับผมนะก็อีกวิธีหนึ่งของการหาเหรียญก็คือไปที่เมนู withdraw แล้วก็ไปที่คำว่า invite friend นะอันนี้คือการแนะนำเพื่อนหรือการแชร์ลิงก์นะครับก็กด invite ปั๊บเลยแล้วก็ copy นะครับนี่ทุกคน copy เลยและไปโพสต์ที่ต่างๆนะครับไปโพสต์ที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น กลุ่มหาเงินฟรีไม่ว่าจะเป็นการทำในรูปแบบวิดีโอการทำเป็นรูปแบบวิดีโอ short นะก็ได้เหมือนกันนะขอแค่เราไปทำการตลาดให้กับเขา นะครับ เขาจะให้เรา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการที่เราเชิญเพื่อนไปตรงนี้นะครับ ซึ่งการที่เราเชิญไปนั้นเราต้องสอนด้วยต้องบอกเขาด้วยว่าให้เขาใส่รหัสเชิญของเราที่ Enter the code ที่เมนูนี้นะ ให้เขาใส่รหัสเชิญของเรานะ เมื่อเขาใส่แล้วนะครับ เราก็เขาจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนน ส่วนเราจะได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนที่เขาทำได้ แต่ไม่ใช่ว่าเอาคะแนนจากเขานะระบบจะให้คะแนนต่างหากโดยเรานั่นเองนะครับผมนะ อ่ะ อันนี้คือนะครับ อ่ะ มาดูที่เกมใหม่นะ เรามารับเหรียญได้เลยทุกคนนี่ทุกคนนะ รับเหรียญได้เลยนะครับ รับก็คือประมาณเป็นรับรายได้อะรับรายได้จากที่ทางแมวของเราทำรายได้ได้ตรงนี้ทุกคนนะ ก็คือเป็นเงินสีเขียวนะ เงินสีเขียวก็เอาไว้มาซื้อชั้นตึกต่างๆนะ ยิ่งเรามีตึกนะครับ เยอะๆ เราก็จะได้รายได้เยอะ แล้วก็เอาอันนี้ผมเอายังไม่หมดหรอ โอเคหมดแล้วนะ เมื่อกี้ไม่หมดได้เลย อ่า แล้วพอเรามีเงินสีเขียวเยอะ เราก็สามารถที่จะไปซื้อตึกด้วย สามารถที่ไปซื้อชั้นต่างๆได้ด้วยนะ ให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองทุกคนนะ ฉะนั้นก็นะครับ เราก็ ไปทำการเก็บเหรียญตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปซื้อชั้นต่างๆด้วยตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับเหลืออีกสามอันนะครับ เดี๋ยวค่อยมากดแล้วกันเนาะ อ่า เดี๋ยวเรานะครับจะพาทุกคนไปดูการถอนเงินนะ ก็ไปที่ withdraw ใหม่นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า withdraw now ตรงนี้นะครับ อ่า withdraw แหละเนาะ การถอนเงินมีอยู่ด้วยกัน สาม หก ช่องทางหลักนะ PayPal Gcash Payeer Dana ที อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ True แต่ที่เราจะถอนก็คือเป็น True อันนี้แหละทุกคนนะ ก็เลือกเลยการถอนเงินเท่าไหร่นะ พอเราเลือกปั๊บ แล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet แล้วก็กด Withdraw Now จะใช้เวลาประมาณ เจ็ด วันนะครับ เงินถึงจะเข้ามายังเบอร์มือถือ True Money Wallet ของเรานะครับผมนะ โอเคนะวิดีโอนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ มาอัปเดตเกี่ยวกับแอปพลิเคชันเกมที่มีชื่อว่า Idle Kitty House นั่นเองนะ ใครชื่นชอบ ใครอยากเล่นก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ